กล้องเนี่ย หนึ่ง สอง สาม
เอ้ย
โอ้
ย ลอยมดแดงกัดตัวคนมาเนี่ย
เขย่า เขย่า สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน มาพบกับช่องบ่าวทองพากินพาเที่ยวครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวทองได้มาอยู่อู่ช่างแตงต่อเจริญครับพี่น้อง พอดีเพิ่นเอิ้นมากินก้อยปลาบ่ ก้อยปลากระบอกครับพี่น้อง มาเบิ่งปลากระบอก บ่าวทองก็บ่เคยเห็นกันครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ปลากระบอกก็คือปลาสร้อยบ้านเฮาแหละ แต่มันหักตัวยาวครับพี่น้อง นี่
ไม่ได้เป็นกระบอก นี่ปลากระบอก
เออ นี่ตัวยาว ใส่ตัวมันเป็นตัวอะไรอยู่ใส่ เออ นี่ นี่ นี่ครับพี่น้อง ปลากระบอกครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย
ยากจังซี่ล่ะอยู่ในกรุงเทพฯ บ่คือจังอยู่บ้านนอก อยู่บ้านนอกเฮ็ดน้ำสาน้ำไฮ่น้ำนา เออ ในกรุงเทพฯ เฮ็ดข้างถนน เฮ็ดข้างถนนไง โอ้ย อยากกินหยัง
อยู่บ้านนอกลำบาก 5 โมงแลงเลิกงาน อยู่กรุงเทพฯเลย 3 4 ทุ่ม เนี่ย เลิกงานด้วย
นี่หมู่มาเล่นนำ
ไหน
นี่ ช่างตุ้ยร้านเนี่ย
ช่าง
นี่ ลาบหมูหมูกินแล้วเนาะ
สวัสดีครับ ช่างจุ้ย
ครับ
แอร์ยังก็
แอร์รถยนต์
แอร์เสีย แอร์พัง แอร์โห ช่วงล่าง
แอร์ช่วงล่าง ช่วงล่างพุด เอามันคืออันท่านไปเอามันแดง
บรรยากาศสุดยอดพี่น้อง อยู่ริมถนนเลยว่ะ
ไม่ได้แล้วมันแดงไอ้กูให้มาเลย
มาหามดแดงอยู่เทิงต้นไม้ครับพี่น้อง ซ้ำอยู่บ้านเฮาขนาดกรุงเทพฯเลยนี่ ไหน
ล่ะ ทางนี้วะ
บ่มีเด้อ นี่ นั่น นั่น นั่น
แม่งคุณอ่ะ
นั่น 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 นั่น
เอาจังไหนล่ะ
ก็ดึงลงก่อน ชี้ข้อกันเลย เออ ดึงลง กำ กำลงเลย กำ กำเลย มา มา โอ้ย เหี่ยเบิด กำ กำ โพดใส่ โพดใส่ โอ้
โอ้ย ลอยมดแดงกัดตัวคนมาเนี่ย
เขย่า เขย่า
โอ้ย ใช่ล่ะ ตัวมดแดง โอ้ย บักเขือหมอกันย่างหนี
ทรมานเถอะวะ โอ้ย เอา เออ อ่ะ ตัดอีก เออ กำ กำเลย กำ กำ กำไปโพดเลย
นั่นแหละยังไงเตะตัวมดแดง
โอ้ย เตรียม
เอา เขย่า เขย่าดิ เออ
อยู่ไสล่ะตัวมด
ตัวมดจนบ่เห็นเลยว่ะ
โอ้ มันกัดปลาอยู่
กัดปลาเนาะ
โอ้ มีแน่อยู่ เอา
เอา เอา เอา
เอา
จับมันนี่
เอามดแดงเข้าบ้านยังไง
ใส่โตมดแดงมันเป็นยังไง
เฮ้ย เปิดไฟได้ไหม
เร็วๆ หม่องข้างหลังนั่นน่ะ มีสาม
เอาเกลือมานำนะลูก
เกลือก็อยู่หั่นล่ะ มานำฝา
โอ้ มีโทรศัพท์บ่
มันหลายครับ
เปิดแฟลชแต่บ่มีบ่ของเจ้า
โอ้ย บ่ต้องเปิดก็งามแล้วครับนี่
เนาะ
กล้องงามเลย
กล้องหมื่นกว่าบาทสิบ่งามนั่นเด้
กล้องกูไปทางไหนมา
เล่นเกมนะ
แล้วเฮ็ดแยบแบบนี้ มันเฮ็ดจะเอาไปคั่วก่อนบ่หรือปรุงเฮ็ดกิน
ปรุงแซ่บก่อนเหรอแม่
ไป ตามเบิ่งกันครับพี่น้อง ใส่หยังแน่ล่ะ เอาลงไปน่ะ
ผงนัว
ผงนัว
พริก
พริกป่น พริกขั่ว
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว โห สูตรเนาะ สูตรแนวเอว่ะ
กาแล็กซี่ น้ำปลาจักหน่อย
ไปจักหน่อย ปลาร้าบ่ใส่บ่
ทรพี
ทรพี นี่พี่น้อง เอาง่ายๆ เลยบ่
ว่าคือหอมแท้วะ บ่กินบ่ได้บ่ เก็บไว้บ่ได้กินเนี่ย เก็บไว้ถ้าเบิ่งเล่นได้บ่วะ โอ้โห น้ำลายแตก
มันตัวสิแซ่บเนาะ คนต้องน้ำลายโอ้ น้ำลายแตก
เอาซิมเบิ่งได้ตัว
บ่ บ่ กินเอาก่อนโลด
ซิมเบิ่งนะ
ไปคั่วก่อน แซ่บเลยบ่ แจ่มเลย กินดิบบ่ได้ แฮงท้องบ่ค่อยดีแม่นดอก ต้องคั่วก่อน
บ่แซ่บก็ซอยไว้ ดิบเครื่องหนึ่ง คั่วเครื่องหนึ่ง อันนี้ก็สุกแล้ว มันสุกบักนาวอะ
ดิบครับพี่น้อง
บ่ดิบเด้ สุกบักนาวเพิ่น
นี่เลยคั่ว บ่น้ำหยอดให้มันเลย เสร็จ ขั้นตอนสุดท้าย
ใส่จานตัว
ใส่จาน บ่แม่นขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเข้าปากกิน
แซ่บคักพี่น้องไป
โอ้ พี่น้อง สุดยอดเลยว่ะ
โอ้ หน้าตาแม่
โอ้ โอ้ คือหล่อแท้ว่ะ
โอ้ย นี่ไงที่หนึ่ง
ว่า ปลาคนนี้คือหล่อครับ
โอ้ย คนเหนียว
มาพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายคือกินครับพี่น้อง วันนี้มา อันนี้ก้อย นี่ยังนี่ ตัวลาบดิบบ่
โอ้ หมดเลยหั่น
เอาอันใดสุกนี่
ตัว
อันนี้
อันนี้สุก อันนี้ดิบ
อันนี้ก้อย บ่แม่นดิบ ก้อยเขาเอิ้น
เราบ่กินดิบ
บ่กินดิบ ปลอดสารพิษ
บ่กินหมด
อาหารเฮาก็มีหลายอย่างครับพี่น้อง อันนี้ปลา ปิ้งปลา ปลากระบอก ปลานิล
มือได้ปะ
ลองปลาแดกเข้าหมดแล้วเนาะ จะมาแซ่บคักแซ่บบักดิม ใบหูเสือ
มีท้องออกมานำ
ใส่
นั่นเด้อ
ใบสาบเสือ ใบหม่อนบ่ต้องเก็บมา
อันนี้ปิ้งไดโนเสาร์ครับ
เอา
ใบหูเสือครับพี่น้อง
เอาเดี๋ยวทางช่วยเลย
กินกับก้อยปลา
โอเค ตั้งกันละ
เจ้าท้องสิลองกิน อ้าว
เป็นยา
สังเล่ ไปใส่มาใส่นี่ ฮะ
นอนเล่นอยู่นี่ล่ะ
นอนเล่นอยู่นี่ โอ้
ไปใส่ทางนี้
แกปลาใส่บนจาน
เจ๊กินของบ่ลูก
เจ้าท้องกินคำแรกก็ก้อยปลาไป
เซน้ำครับ
มาพี่น้อง คำใหญ่เลย
ปลาท้องอะกินเป็นเลย
แซ่บแซ่บ
ดังๆ กำลังฮิต บัดคนดากด่างคือขายบ่ได้วะ
โอ้ย เขาไปเบิ่งปานนั้นดอก ใส่หูเสือพี่น้อง
ขนมกล้วยด่างมันขายเลย
ไปถ่ายบรรยากาศเนาะ เคยสั่งจุ๋ยแซ่บอยู่บ่ ฝีมือ
อันนี้ก็แซ่บเลย ของไม่เย็น
5 บาทพอกินนะ
อยู่บนไม่ใช่กระดูก
มักแซ่บอยู่
อยู่บน 15 บาทแม่ง
5 บาทอยู่
นี่ 5 บาท
มันใหญ่กว่าน้อยนึงแต่ว่ามันเป็นกระดูก
ญี่ปุ่นมันเป็นธุรกิจแล้ว ข้างถนน อาหารทะเลแบบนี้
เข้าใส่ เข้าบ่มีข้างถนนบ่
เขาก็มีบาง
เพราะว่าเขาขายข้างถนน อาหารทะเล อาหารอย่างนี้เหมือนผลหมากรากไม้
เอาไปใช้ ไปมาแล้ว
ของเขา ของเขาข้างฟุตบาท
เอากินให้เบิ่งนะ คำใหญ่ๆ นะ
โอ้ย ว่ามื้อนี้ดีใจครับ
โอ้ คือถอดเสื้อใส่บ่เนี่ย
7 ปีผ่านไปของก็ได้ใส่ไฟหน้าบ้านนี่ละ
อ๋อ ลืมเลย
มันบ่ มันบ่จักมื้อหรอก เดี๋ยวมันก็มา ตัดคือเก่า
บ่มีคน บ่แม่นสิมีคนเข้ามาหยังบ่
น่าจะมีหยังอย่าง นายกเราพัฒนาแล้ว
ตรงนี้ เพราะว่าสวนน่ะสุขภาพก็บ่ทันเกิดหน้าบ้านเฮา
หรือว่าแต่ก่อนหมู่บ่ทันมา
สวนสุขภาพมันไหนบ่สิได้เรียน
ไปเสียเงินตอนนั้น
ไม่ใส่เงินว่าไว้
ทาง
ไปเสียเงินก่อน
คนละ 200 เอาเสียเงิน
เสียต่อ มี รปภ. เจ็ดคนแปดคนรอบเบิ่ง
แล้วก็เสียได้ข่อยเสีย
ปีละ 200
หยอดตู้หยอดเหรียญ
มีสนามเด็กเล่น มีสนามบาส ฟุตซอล
จังบ่สนุกดี
ไปได้เลยเนี่ย ตั้งแต่โควิดมา 3 ปีบ่ได้นั่งกินข้าวนำกันจักเทื่อได้กับหมู่ ตั้งโควิดมานี่ว่าคน
<laughs>
โอ้
ย่างไก่คน
นั่นรอก่อนหมู่ว่าเป็นพระเอกช่องให้เด้อ
โอ้ย ที่หนึ่งของที่หนึ่ง ชาวบ้านเขาว่าซั่น
มีผู้เดียวแม่ในซอยนะ
คงมีคนเดียวแม่นบ่
เลยรอบ่รู้
มีผู้เดียว เหลือรอก่อนหมู่ แม่นบ่ ครับพี่น้อง มาถึงท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวทองกะขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับพี่น้อง เบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวทองครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
ใครนะครับ